โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map All Star Tower Defense ที่เป็นอัปเดตใหม่นะครับ เป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดเลย เออก็สำหรับที่มีอัปเดตนะครับ ก็จะมีอีเวนต์นะครับตรงนี้ ไม่รู้มันบั๊กอะไรไม่รู้มันไม่เห็นตัวละครตรงนี้นะครับ นี่หน้าตาตัวเราก็จะเป็นแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์นะครับสำหรับใครที่รู้นะ ส่วนนี่เอ่ออะไรนะ quest นะครับ ก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยโอ้โหว้าว ก็เยอะพอสมควรนะครับตัวนี้ เก็บเก็บเก็บก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยครับอันเนี้ยผมชอบอันนี้สุดแล้ว จากแบบอันเก่าแบบเออยอดมาเปลี่ยนเป็นนี้แบบโคตรดีโคตรจะดี แล้วอันนี้ด้วยอีเวนต์จะมีอันนี้นะครับ ตัวแบนเนอร์ X สามตัวอ่าตัวแบนเนอร์ Y สามตัว แล้วก็ตัวแบนเนอร์ Z หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ได้ตัวนี้ เจวูฟไม่รู้มาจากเรื่องอะไรก็เหมือนกัน แต่ที่พีคสุดก็คือห้าดาวตัวนี้นะครับ ถ้าเราลงอินแบบครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวนะครับ มันก็จะได้ตัวนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับอือโอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายไปก่อน เดี๋ยวตัดไม่ทัน เดี๋ยวลงไม่ทัน ลงแล้ววันนี้บ๊ายบาย